สวัสดีจ้าพบกับวิชาภาษาไทยนะจ๊ะ วันนี้ก็ มันก็เรียนกัน ออนไลน์เหมือนเดิมเนาะก็เรียนกันในวันที่ 15 ธันวาคม 2564 นะจ๊ะ ก็ สำหรับวันนี้ ก็ด้วยความที่มันค่อนข้างกระทันหันมากนะ ครูก็เลยต้อง พบกับหนูเป็นคลิปไปก่อนนะ ถ้าเกิด ครูเตรียม ความพร้อมนะทางเตรียมการสอนได้สมบูรณ์เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวครูจะอาจจะพบ อาจจะเรียนนัดหนูในแบบออนไลน์ ในอีกสัปดาห์หนึ่งนะ แต่ขอเตรียมตัวก่อน เดี๋ยววันนี้ก็พบกันแบบเป็นคลิปไปก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกัน 2 เรื่องก็คือเรื่องเดิมที่เราเรียนกันในโรงเรียนนั่นก็คือ คำกริยา แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เรื่องใหม่ก็คือคำที่ใช้สระไอไม้มลายนะ สระไอไม้ม้วน แล้วก็สระไอไม้มลายแล้วก็ พยัญชนะแล้วก็ตามด้วย ตัวสะกดที่เป็นยอยักษ์หรือแม่เกย แล้วก็คำที่สะกดด้วยไม้หันอากาศแล้วก็ยอยักษ์นั่นเองพยัญชนะไม้หันอากาศยอยักษ์ซึ่ง 4คำเนี้ย มันออกเสียง เหมือนกันก็คือไอนั่นเอง มันออกเสียงเหมือนกันก็คือไอแต่มันจะเป็น มีรูปแบบการเขียนที่ต่างกัน จะใช้สระที่ต่างกันนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของคำกริยากันก่อนเนาะ ซึ่งครูจะทวนของเก่าให้นะจ๊ะ ในเรื่องของประชาธิปไตยใบเล็กนะ ครูก็ ทวนให้หมดแล้วอะเล่าเรื่องให้หมดแล้วเนาะทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B นะ เดี๋ยวอาจจะทวนให้หน่อยนึงก็ได้ นะ คือเรื่องของ ประชาธิปไตยใบเล็กเนี่ยนะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งใช่ไหมในห้องเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่ง เขาก็ ในห้องเรียนเนี่ยเขาก็จะกล่าวถึงนะ ครูประจำชั้นที่ชื่อครูวรรณานะเขาก็จะกล่าวถึงวิธีการบริหาร ห้องเรียนให้เป็นไปด้วยความระเบียบเรียบร้อยว่าใช้วิธีอะไรนะเขาก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มให้แต่ละกลุ่มเนี่ย ดูแลแล้วก็ตักเตือนกันเองในเรื่องระเบียบวินัยนะ โอเค ก็ ให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อของตัวเองตามความพอใจนะแต่ละกลุ่มมีชื่อหลากหลาย นะจนมาถึงกลุ่มสุดท้ายนะ เขาตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาโลมาก็จะมีเด็กชายต้นไทรที่เป็นสมาชิกในกลุ่มสุดท้ายเนี่ยเขาค้าน นะเขาอยากได้ชื่อปลาฉลามแต่คุณครูก็ชี้แจงว่า ตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องยอมรับเสียงข้างมากนะในเมื่อเพื่อนทั้งหมดเนี่ยเขาชอบชื่อปลาโลมานะต้นไทรก็ต้องยอมรับถึงแม้ว่าจะไม่เห็นด้วยก็ตามนะจ๊ะ ก็เขาก็อธิบายถึงว่าเวลา เวลาเรามีส่วนร่วมในการตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเช่นเราเลือกตั้ง ไปเลือกตั้งเนี่ยอย่างเช่นเลือกตั้งหัวหน้าห้องเงี้ยนะ ถึงแม้ว่าเราจะเลือกเบอร์1แต่เบอร์2ได้คะแนนมากกว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเบอร์2เขาชนะ เขาได้เป็นหัวหน้าห้องอะไรแบบนี้นะโอเค ก็ประมาณนี้ นะการเลือกตั้งหัวหน้าเขาก็พูดถึงการเลือกตั้งหัวหน้าห้องในห้องเรียนก็จะมี คน ลงสมัครรับเลือกตั้งหัวหน้าห้องเนี่ยจำนวน5หมายเลขนะ แต่ละคนก็ช่วยทำการทำแผ่นป้ายนโยบาย นโยบายในที่นี้ก็หมายถึง คำพูดหรือว่าข้อความที่ ทำให้ คนที่มีสิทธิ์เลือกเนี่ยคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเนี่ย นะคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเนี่ย เลือกเราคือเป็นคำพูดหรือข้อความที่โน้มน้าวให้คนเลือกเราให้คนตัดสินใจเลือกเราอยู่ข้างเรานั่นเองนะ โอเคเมื่อวันถึงลงคะแนนเสียงก็ครูวนาก็เปิดโอกาสให้ทุกคนมาแถลงนโยบายด้วยตัวเองอีกครั้งเพื่อให้ผู้ลงคะแนนตัดสินใจว่าจะเลือกใคร เบอร์1เขาชื่อกันดาวกันดาวก็พูดว่าทุกคนจะสามารถทำงานได้อย่างสำเร็จก็ต่อเมื่อมีความสามัคคี อยากได้คนดีเป็นหัวหน้าเลือกกันดาวเบอร์1นะเลือกกันดาวเบอร์1จุดเด่นเรียนเก่งเป็นคนดีมีน้ำใจ นะหนูก็เปิดดูหน้า153ได้นะเมื่อกี้ครูพูดถึงหน้า152นะ ถ้ารักความสะอาดมีระเบียบเรียบร้อยรักสงบโปรดเลือกสุธีนะสุธีเบอร์2เบอร์3ปั่นแก้วพูดว่าห้องเรียนจะสวยงามแถวจะเป็นระเบียบโปรดเลือกปั่นแก้วเบอร์3ค่ะ เบอร์4ชื่อกันเขาพูดว่า ห้องจะสะอาดสดชื่นน่าอยู่มีวิธีการเก็บกระเป๋าให้เป็นระเบียบ หมายเลข4ใจถึงพึ่งได้เลือกกันครับ นะปริยาเบอร์5เขาก็พูดว่า ขอรับรองว่าหากดิฉันได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนแล้วจะทำหน้าที่ของหัวหน้าห้องให้ดีที่สุดเต็มความสามารถที่ดิฉันมีอยู่ขอบคุณค่ะเรื่องหมายเลข5ปริยานะคะ อะไรแบบนี้มาดูหน้า154มาดูหน้า154นักเรียนเข้าไปกาบัตรลงคะแนนเสียงภายในคูหาที่กั้นเป็นช่องเล็กๆหลังห้อง เพื่อเลือกผู้สมัครเพียง1คนตามนโยบายนะ ปรากฏว่าเบอร์1กับเบอร์4มีคะแนนเท่ากัน คนนาไม่ตัดสินชี้ขาดว่าใครควรจะเป็นหัวหน้าแต่ให้นักเรียนพิจารณาแก้ไขปัญหาเอง ก็มีนักเรียนคนหนึ่งเสนอว่า ทำอย่างนี้ดีไหมคะชอบนโยบายเบอร์ไหน ให้เพื่อนๆไปเดินไปอยู่กับเบอร์นั้นแล้วนับอีกทีนักเรียนคนหนึ่งเสนอความคิด นะครูวรรณาก็เห็นด้วย จากข้อเสนอนี้ห้องเรียนครูวรรณาจึงได้หมายเลข1กันดาวเป็นหัวหน้าห้องและหมายเลข4คือกันเป็นรองหัวหน้านะจ๊ะ ทั้งสองคนนี้จะเป็นกำลังสำคัญให้ครูวรรณาสามารถทำกิจกรรมต่างๆภายในห้องเรียนได้เป็นอย่างดี กิจกรรมการเลือกตั้งในครั้งนี้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไร และแม้เป็นเด็กก็เรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตยได้นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ครูทวนให้นะ ถ้าหนูไปอ่านก็อ่านเองนะจ๊ะ เดี๋ยวจะสั่งการบ้านให้อัดคลิปอ่านหนังสือ นะ เดี๋ยวจะสั่งการบ้านให้อัดคลิปอ่านหนังสือนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้มาดูหน้า 159 ก่อน มาดูพาทีหน้า 159 ก่อนนะจ๊ะ เปิดไปที่พาทีหน้า 159 นะ เปิดไปที่พาทีหน้า 159 โอเค อ่ะคำที่ใช้สระไอไม่ม้วนสระไอไม้มลายสระไอไม้มลายแล้วก็ตามด้วยยอยักษ์นะซึ่งเป็นตัวสะกด แล้วก็ไม่หันพยัญชนะไม้หันอากาศยอยักษ์นะ มาดูคำที่ออกเสียง ไอ นะและใช้ไม้ม้วน นะใช้ไม้ม้วนนะก็จะมีอยู่ 20 คำเราท่องไปแล้วเนอะนะเราท่องไปแล้วนะ ผู้ใหญ่หาผ้าไหมใหญ่ใหม่ ในภาษาไทยจะมี คำที่มีสระไอไม้ม้วนอยู่แค่ 20 คำนะมีแค่ 20 คำไม่มีมากกว่านี้นะจ๊ะ ไม่มีมากกว่านี้ถ้ามีมากกว่านี้เป็นคำที่ 21 ก็คือใช้ผิดนะ ทีนี้มาดูคำที่ออกเสียงสระไอไม้มลายโอ้โหมีเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะ ในหนังสือนี้เขาก็จะมีแค่คำว่าไต่ถามน้ำไหล น้ำแข็งใส ไปไหนผ้าไหมร้องไห้รำไยไวไฟ นะ คำที่ออกเสียงไอและใช้ ไม้มลายตามด้วยพยัญชนะแล้วก็สะกดด้วยยอยักษ์ก็จะมีประเทศไทยแล้วก็ประชาธิปไตยจริงๆมันมีมากกว่านี้นะจริงๆมันมีมากกว่านี้ นะหนู ก็ดูในบัญชีคำ และอ่านคำที่ออกเสียงไอแต่ใช้ไม้หันอากาศแล้วก็ยอยักษ์นะชัยชนะโรคภัยมาลัยวัยเด็กวินัยและสงสัยนั่นเองโอเคอ่ะปิดพาที กลับมาที่หน้า กลับมาที่สไลด์ของเรานะจ๊ะ กลับมาที่สไลด์ของเรานะเมื่อกี้เราเรียน สระไอ ไม้มลายไม้ม้วนนะสระไอไม้มลายแล้วก็ตามยอยักษ์แล้วก็ พยัญชนะไม้หันอากาศแล้วก็ยอยักษ์ไปแล้วซึ่ง4อันนี้ก็ออกเสียงยอยักษ์หมดเลยนะง่ายๆไม่ยาก นะมาดูคำกริยานะคำกริยาก็คือคำที่ ใช้คำที่แสดงอาการการกระทำต่างๆของคนสัตว์แล้วก็สิ่งของคือเวลาเราอ่านคำคำไหนเนี่ย เรารู้สึกว่ามันขยับได้ มันเคลื่อนไหวได้มันก็คือคำกริยาเท่านั้นเลยถ้าคำกริยาที่เกี่ยวกับคนก็คือเดินนั่งยืนนอน อะไรแบบนี้นะ หาวกระพริบตา กิน รับประทาน อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็นคำกริยาของสัตว์ หมามันเห่าให้มันเจอคนแปลกหน้ามันก็จะเห่า แมวก็ร้องเหมียวเหมียวเหมียวนะ งูเลื้อยอยู่ที่พื้นนะ สิงโตคำรามอะไรแบบนี้ คำกริยาที่เกี่ยวกับสิ่งของก็จะมีลูกบอลกลิ้งนะคำว่ากลิ้งเงี้ยนะ กระดาษปลิวคำว่าปลิวก็คือเป็นคำกริยานะคอมพิวเตอร์กดปุ่มอะไรแบบนี้นะคำว่ากดก็เป็นคำกริยานั่นเอง ง่ายๆไม่ยากนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้ยังไม่ต้องเรียนเนาะลึกไปนะ ลึกไป โอเค ทีนี้เรามาดูการบ้าน การบ้านให้อ่าน การบ้านให้อ่านหนังสือนะ ให้อ่านการบ้านอันแรกนะ ให้อ่านหนังสือพาที เลือกหน้าไหนก็ได้ตั้งแต่ 152 ถึง 154 นะ ให้เลือกหน้าไหนก็ได้ตั้งแต่หน้า 152 ถึง 154 แล้วอัดคลิป แล้วอัดเป็นคลิปวิดีโอส่งครูนะ อัดเป็นคลิปวิดีโอส่งครู อ่านหน้าไหนก็ได้นะ ตั้งแต่หน้า 152 ถึง 154 นะ ก่อนอ่านแนะนำตัวก่อนนะ ก่อนอ่านแนะนำตัวก่อนว่าชื่อเด็กหญิงอะไร ชื่อเด็กชายอะไร ป.3 ทับอะไร เลขที่เท่าไหร่นะ ครูจะได้ให้คะแนนถูก แล้วก็จะอ่านหนังสือพาทีหน้านี้ หน้า 152 153 หรือ 154 เลือกหน้าในด้านหนึ่งนะ เลือกหน้าในด้านหนึ่ง หน้าใดหน้าหนึ่งนะ เลือกมานะ การบ้านอันแรกนะจ๊ะ การบ้านอันที่สอง การบ้านอันที่สองมาดูในชีต การบ้านอันที่สองมาดูในชีตสำหรับกลุ่ม B เดี๋ยวกับสำหรับกลุ่ม A สำหรับกลุ่ม A เดี๋ยวโพสต์เป็นใบงานให้นะจ๊ะ เดี๋ยวโพสต์เป็นใบงานให้ ก็เขียนตามนะ ยังไม่ต้องปริ้นนะ เขียนไปก่อนนะ จนกว่าสายชั้นเขาจะนัดให้เรามาเอาเอกสาร ซึ่งทุกคนมีนะ ซึ่งทุกครูทำให้แล้ว แล้วทุกคนก็มีนะ ไม่ต้องปริ้นเพิ่ม ใบงานให้ทำหน้านี้ลูกนะ 1.3 หน้านี้นะ หน้านี้ 1.3 เลือกคำกริยา จากตารางที่กำหนดให้ นะ ให้ตรงกับรูปภาพเริ่มมาเติมก่อน เลือกคำจากตารางมาเติมก่อนให้ตรงกับรูปภาพ นะ ให้ตรงกับรูปภาพ นะให้ตรงกับรูปภาพรูปภาพหนึ่งมันก็จะมีคำหนึ่งนะ ให้สอดคล้องกับรูปภาพจากนั้นเอาคำที่เลือกมาเนี่ยเอามาแต่งเป็นประโยค นำคำที่เลือกมาเนี่ย ที่ สอดคล้องกับรูปภาพเนี่ยแต่งประโยคให้สอดคล้องกับรูปภาพเช่นเดียวกัน ต้องแต่งประโยคจำนวน ไม่ต่ำกว่า10คำเกิน10ได้แต่ห้ามต่ำกว่า10อย่างเช่นคำนี้ คือคำว่าอะไรลูกเตะฟุตบอลเนาะน่าจะเป็นเตะฟุตบอลอ่ะเตะฟุตบอลได้3ละ อ่ะเรามาแต่งประโยค ฉันกับเพื่อนเตะฉันกับเพื่อน ฉันกับเพื่อนเตะฟุตบอล6ละ ที่ สนามหญ้าหน้าโรงเรียนเนี่ย10กว่าคำละ ห้ามต่ำกว่า10แต่เกิน10ได้นะทำได้นี้นะ ส่วน กลุ่ม A นะกลุ่ม A ให้ทำการบ้านย้อนหลังด้วย นะกลุ่ม A ให้ทำการบ้านย้อนหลังด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องทำตนไว้นะให้ทำการบ้านย้อนหลัง นะให้ทำย้อนหลังแต่อย่าทำล่วงหน้า นะจ๊ะ แต่อย่าทำล่วงหน้ากลุ่ม A กลุ่ม A ทำย้อนหลังนะกลุ่ม B ก็ทำให้เป็นปัจจุบันซะ โอเคนะจ๊ะ การบ้านอย่างที่3มาดูแบบฝึกหัด การบ้านอันที่3วันนี้การบ้านเยอะนิดนึงนะ การบ้านอย่างที่3แบบฝึกหัด หน้า132แบบฝึกหัดเล่มสีส้มหน้า132นะทำหน้านี้นะ5หาคำที่ใช้ ไอไม้มาลาย ไอไม้มาลายแล้วก็มีตัวสะกดยอยักษ์แล้วก็แม่ออะยอไอเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อันนี้น่าจะเป็นแหละ น้ำใสใสไม่ใช่เนาะเพราะว่าใสมันใช้ไม่ม้วนนะ น้ำไหลก็ได้ ลำไย ไฟฟ้า ทำไม อยู่ไหน เมื่อไหร่ ไส้กรอกน้ำแข็งใส ไข่ทอด โรคภัย วัยเด็ก ชัยชนะ โรคภัยพอสำเภาไม่หันอากาศยอยักษ์นะ วัยเด็ก นะวออะยอวัยวอไม่หันอากาศยอยักษ์นะ แล้วก็ชอไม่หันอากาศยอยักษ์ชัยชนะประเทศไทยก๋วยเตี๋ยวผัดไทยประชาธิปไตยตอไอไตไม้มาลัยแล้วก็ตามด้วยยอยักษ์นั่นเอง ข้อ 5 อ่านบทร้อยกรอง ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่และวงกลมคำที่ใช้ไม้ม้วนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ท่อง เดี๋ยวจะให้ท่อง ไม่ต้องกลัว วงกลมคำที่เป็นไม้ม้วนนะคำที่ใช้ไม้ม้วนนะจ๊ะ ก็การบ้านก็จะมีหนึ่ง การบ้านก็จะมีหนึ่งให้อ่านหนังสือพาที ตั้งแต่หน้า 152 ถึง 154 เลือกมาหนึ่งหน้า ไม่ต้องอ่านทั้งหมด เลือกมาหนึ่งหน้า แล้วอัดคลิปส่ง 2 ให้ทำใบงานที่ 1.3 แต่งแค่ 2 ประโยคพอ และ 3 แบบฝึกหัดเล่มสีส้มหน้า 132 นะทำแค่หน้าเดียวพอนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ๊ะ ถ้าครูเตรียมการสอนได้พร้อมแล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเรียนออนไลน์นะจ๊ะ สวัสดีจ้า เรียนออนไลน์